สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่านวันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ เช้าบ่าย วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ทุกคนค่ะ วันอังคารค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ ทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC ทุกท่าน พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 3 ก่อนค่ะว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 3 นะคะ จะให้เด่นอยู่ที่ 8 และ 0 มา 5 2 5 3 8 0 เด่นมา 8 เข้าคู่ 8 0 0 8 พี่น้อง มาจังๆนะคะทุกคนห้างวีนะคะ รอบบ่ายจะให้ 9 และ 2 หลุดจับคู่หลุดค่ะทุกคนมา 7 2 3 6 6 เด่นมา 2 ค่ะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันมาไหม รอบเช้าหลุดหมด รอบบ่ายมาเลข 2 นะคะทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้อง วันที่ 4 ค่ะ ทุกคนเวลาฮั่งเส็ง VIP มาเข้าน่ากลัวนะคะทุกคนเข้าแบบตรงๆจ๋าๆเลยนะคะทุกคนเวลาหลุดแบบไม่มีเยื่อใยหลุดแบบน่ากลัวคือกันพี่น้องฮั่งเส็ง VIP นี่จะยอมรับเลยนะคะ ทุกคน เวลาหลุดนี่น่ากลัวนะคะ ทุกคนไม่เข้าเลยก็มีนะคะ ทุกคนขาทั้งบนทั้งล่างทั้งเลขเด่นประจำวันหลุดหมดก็มีนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 4 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 3 และ 1 เรามาดูความน่าจะเป็น 3 ค่ะ 3 3 3 2 3 8 3 5 3 0 3 7 1 3 1 2 1 8 1 5 1 0 1 9 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 3 ค่ะทุกคน 2 ค่ะ 2 1 2 8 2 0 2 6 2 7 2 3 ค่ะทุกคนค่ะ 3 นะคะ 3 3 3 1 3 8 3 6 3 7 35ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นค่ะ31 3 3 1 2 3ทุกคนวันนี้3เบิ้ลนะคะ ทุกคนตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันชอบก็ตามได้นะคะ ทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ ทุกคนถ้ามาเลขเด่นซ้ำกันแบบนี้นะคะ ทุกคนคะก็แล้วแต่ดุลพินิจเด้อพี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ3 1 2 3 3 3 3 2 2 3 1 3 3 1 1 2 2 1 2กับ3รอบบ่าย2 1 1 2 2 3 3 2 3 3 3 1 1 3 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข3และ8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33เลข3กับเลข8นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบค่ะ ตัวเด่นอยู่ที่3และ1เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น33 38ติดเลขเบิ้ลประจำวันเลขเด่นประจำวันเลข3คู่ตัวเด่นด้วยนะคะ ทุกคน3 3 1ค่ะ1 3 1 8ติดคู่ตัวเด่น1 3 3 1 2กับ3เป็น2 3 2 8ติดคู่ตัวเด่น2 3 3 2 3ค่ะ3 3 3 8ติดเลขเด่นประจำวัน เลขเบิ้ลประจำวันติดคู่ตัวเด่น3 3ค่ะทุกคน ติดเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะทุกคนมีคู่ไหนชอบบ้างไหมคะ เป็นตะลุ่นบ่พี่น้อง มักก็ค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักก็ผ่านนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกวัน แล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆกันสุภูทุกคนในพี่น้อง สวัสดีค่ะ